เออ ฝนตก 3 มื้อ 4 คืน เนาะ น้ำท่วมเขาแล้ว จ้ะ เออ มันก็พอท่วมแล้วเนาะจ้ะ นี่เป็นตาย้าน หาแนวมาตรงปลา <laughs> ปลาอยู่ไสก่อน ป๊าด เดี๋ยวสิพาไปชม ปกติตั้งแต่มาอยู่นี่บ่ทันเคยเห็นน้ำท่วมคักปานนี้เด้อ หม่องนี้พี่น้อง นี่เขาพ่อใหญ่อันนี้ ลาบไปเลย ตอนนี้ก็ยังโปรยปรายคือเก่าเด้อจ้าฝน เอ้ย น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม เกาหลีน้ำท่วมแล้ว ฝนตก 3 มื้อ 4 คืน นี่หม่องนี่แฮงจัง ป๊าด น้ำป่า อืด มันก็พอน้ำมาแล้ว ตกโดนปานนี้เนาะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่จ้าทุกคน ไป ดูแลสุขภาพเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นนำก่อน รายงานสถานการณ์ฝนตกหนัก ฟ้าฮ้องโครมๆ อยู่เมื่อคืนนี่ ตืดมา ตกคักตกแน่เนาะ เขาเจ้าปลูกหมากอีหยังนี่วะ มีหม่องนี่แฮงจังวะ จ้าพี่น้อง น้ำป่าไหลหลาก คันแม่นบ่เซานี่ หนักกว่านี้ ไปแล้ว